สวัสดีครับ พบกับทำดี ชาแนลนะครับ วันนี้เรามีสูตรนะครับ สูตรเร่งรากพืชนะครับ ที่จะ มาทำให้ดูครับ งบประมาณไม่เกิน 40 บาทนะครับผม ครับ ก่อนอื่นรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบหลักกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับกะปินะครับ ครับผมจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวที่2นะครับ ผงชูรสครับ ครับผม ตัวที่3นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ น้ำเปล่านะครับ ครับผมน้ำเปล่าครับ แล้วก็เตรียมภาชนะนะครับ เอาไว้ผสมให้เข้ากันนะครับ กับช้อน1อันนะครับผม ครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ ตักกะปินะครับ ใช้ช้อนตักนะครับ ประมาณ 1ช้อนโต๊ะนะครับ ตักแบบนี้เลยนะครับ ครับขั้นตอนที่2นะครับ ตามด้วยน้ำนะครับ2ช้อนนะครับ3ช้อนก็ได้ครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ ครับจากนั้นนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ใช้ช้อนตัวนี้นะครับ ครับเมื่อได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผงชูรสนะครับ ครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เขย่านิดนึงนะครับ ประมาณ3ฝานะครับ3ฝาของเครื่องดื่มนะครับ จากนั้นทำการผสมให้เข้ากันได้เลยครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ จะใช้สำหรับกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนหรือว่า ปักชำนะครับ การปักชำก็ได้นะครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ทุกชนิดเลยนะครับ ครับ หรือว่า จะใช้นะครับ 1ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้รดผักพืชผักสวนครัวนะครับ จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตครับ20 ลิตรนะครับ ใช้รดพืชผักสวนทุก ครับ ผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้รดนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ ครับผม สามารถทำเองได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ครับ ก็ เจ้าเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ซื้อมา12 บาทนะครับ ผงชูรส10 บาทนะครับ แล้วก็กะปิ13 บาทนะครับ ก็รวมแล้วไม่เกิน40 บาทนะครับ ครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะครับ จะเก็บไว้ได้นานนะครับ ครับ ถ้าไม่เก็บนะครับ จะเกิดการเน่าเสียนะครับ หรือว่าแมลงวันนะครับ มาไข่นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ